สวัสดีครับผม Wallop Nakphum ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น ห้าสิบสี่ สาขาโคนม และโคเนื้อสมาชิกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ต่อ ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งสามสาม ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายวิชาการผลิตภัณฑ์ บริษัทฟีดเทคโนโฟกัสจำกัดกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนในสาขาปรับปรุงพันธุ์สัตว์ ในระหว่างศึกษาต่อได้ทำงานเป็นเลขานุการของโครงการวิจัย และปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อ และโคนมในเขตร้อนชื้นไปด้วย เมื่อได้ทำงานติดต่อกับบริษัทโทพิกส์ประเทศเนเธอร์แลนด์เข้ามาขยายตลาดสายพันธุ์สุกร ในประเทศไทย ทำให้ได้นำความรู้ทางด้านปรับปรุงพันธุ์สัตว์ และการจัดการฟาร์มมาแนะนำให้เจ้าของฟาร์มสุกรประยุกต์ใช้ในฟาร์ม หลังจากเริ่มทำงานกับบริษัทฟีดเทคโนโฟกัสจำกัด ได้เริ่มนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสัตว์ชนิดใหม่ ที่ได้จากผลพลอยได้จากการผลิตผงชูรส และกรดอะมิโนจากประเทศจีน ไมโครโปรตีน เอ็ม เอส จี Byproduct มาเข้าเป็นวัตถุดิบแหล่งโปรตีนทางเลือกให้กับวงการอาหารสัตว์ ในประเทศไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพื่อทดแทนการใช้ปลาป่นที่มีการปนเปื้อนของเชื้ออีโคไลและซัลโมเนลลาที่เป็นเป็นสาเหตุทำให้สัตว์ท้องเสีย และการเจริญเติบโตไม่ดีใช้ทดแทนการใช้กากถั่วเหลืองที่ราคาสูงในบางฤดูกาล จนเมื่อ สิบห้า ปีก่อนได้ร่วมกับนักวิชาการทั้งในอาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆ พัฒนาผลิตภัณฑ์โปรตีนถั่วเหลือง Fermented Soybean Meal โดยใช้เทคโนโลยีทางชีวภาพเพื่อปรับปรุงคุณภาพกากถั่วเหลืองให้นำมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ผมเป็นผู้มีใจรักสามัคคีและเสียสละเพื่อส่วนรวมตามอุดมการณ์ของลูกแม่โจ้เสมอมาเป็นที่ยอมรับจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ จึงได้ทำงานเพื่อส่วนรวมดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปัจจุบัน เป็นกรรมการชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น ห้าสิบสี่ ในตำแหน่งต่างๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นรองประธานชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดสมุทรสงครามจนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นกรรมการจัดงานแม่โจ้ภาคตะวันตกที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นเจ้าภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นกรรมการจัดงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีคุณพระช่วยร้อยดวงใจลูกแม่โจ้จัดโดยสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้กรุงเทพและชมรมศิษย์เก่าทุกจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดตั้งชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดนนทบุรี และได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดนนทบุรีตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นรองประธานชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้ภาคกลางจนถึงปัจจุบัน จึงทำให้ผมได้รับคัดเลือกให้ได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆ ดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับโล่รางวัลเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น เนื่องในงาน แปดสิบ ปีเกษตรปทุมคืนสู่เหย้าจากสมาคมศิษย์เก่าวิทยาเขตปทุมธานีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับโล่รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพ และทำคุณประโยชน์แก่สังคม ในวาระครบรอบ สามสิบห้า ปีโคนม และโคเนื้อแม่โจ้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับโล่ศิษย์เก่าดีเด่น แม่โจ้ภาคตะวันตกในงานแม่โจ้ภาคตะวันตก สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่ศิษย์เก่าแม่โจ้ เก้าสิบ ปี เก้าสิบ คนในโอกาสฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้ร่วมกิจกรรมต่างๆของชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในวาระต่างๆเสมอมา ผมนายวัลลภทำคุณประโยชน์ต่อสังคมแก่สาธารณชนอาทิ เป็นกรรมการชมรมกอล์ฟแม่โจ้ ห้าสิบสี่ จัดงานกอล์ฟการกุศลแม่โจ้เพื่อหารายได้สมทบทุนการศึกษาและซื้ออุปกรณ์การศึกษาจำนวน สาม ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษ เรื่องระบบคุณภาพที่นำมาประยุกต์ใช้ในโรงงานอาหารให้กับภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐมเป็นประจำทุกปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นคณะทำงานการสร้างฝายมีชีวิต โดยได้มีการสร้างฝายมีชีวิตจำนวนสี่ฝายเพื่อเป็นแหล่งน้ำให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ได้แก่สร้างฝายมีชีวิตที่จังหวัดน่านสองฝาย และที่ลำห้วยโจ้ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างโป่งเทียมณอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมมีความภูมิใจที่ได้มาศึกษาที่แม่โจ้ ได้เป็นศิษย์เก่าแม่โจ้ จึงได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆของศิษย์เก่าแม่โจ้ในวาระต่างๆ มาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องเสมอมา ขอบคุณครับ